ไอ้ตาอยากได้คอม เอาไว้ใช้ทำงานคุยงาน
โหเน็ต ปิงว่ะ เน็ตโคตรปิงนะ
ตอนนี้ค่อยรู้สึกว่าค่อยแบบ สังคมฝาแล้วจะใช้เงินจะใช้หนี้อะไรก็
ใครวะ โอ้เน็ตไม่มาเฮ้ยไอ้นี้ไง ไอ้แมปที่กูเล่นกับไอ้นี่ไอ้สองคนนี้ ไอ้แมปแค่นี้กูก็เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะแล้วก็มีใครไม่รู้แม่งมาฆ่ากูโคตรฮาเลยเหี้ย แม่งไอ้สัตว์ฆ่าตายฆ่าตายไปเรื่อยๆเหี้ยโคตรฮา แบบนี้กูก็ lag map Murder กูก็ lag เอาหา map ไม่ lag ดิ map เหี้ยนี่กูก็พุ่งรับได้ save ได้อยู่ เดี๋ยวหา map เล่นก่อนแม่ง ไม่ค่อยมี map ให้กูเล่นเลยเหี้ย แป๊บนะ ประเรียบร้อยไอ้เหี้ยคอมดับไอ้สัส